ขุมสมบัติวิกกี้ รวยพันล้าน สามีก้มกราบเรื่องลูก เปิดบ้านหลังใหญ่ ชายชาติโยโดม คุณพ่อลูกหนึ่งยอมควงวิกกี้ สุนิสา เปิดบ้านครั้งแรกให้แฟนๆได้ชม โดยเป็นคู่สามีภรรยาที่สลับหน้าที่กัน สามีจะทำงานบ้านดูแลภรรยาที่บ้านทุกอย่าง ขณะที่ภรรยาทำธุรกิจหลายอย่าง แถมแพ็คของส่งเอง เพราะขายดีมากชายบอกว่าเป็นคนติดบ้านและติดภรรยามาก ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้ว มีเขาคนเดียว เหมือนเป็นภรรยา เหมือนเพื่อนที่ปรึกษา เป็นทุกอย่าง ชายยังยอมรับ ทั้งหึง ทั้งหวงภรรยามาก เมื่อถามว่าทำไมผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงในชีวิต คุณตั้งแต่แรกเห็น ชายบอกว่าเด็กๆจะติดแม่ รู้สึกแบบแม่เป็นผู้หญิงเก่ง ทำได้ทุกอย่าง เราอยากได้คู่ชีวิตที่เก่งเหมือนแม่ มีความมั่นใจเสริมความมั่นใจให้ชายด้วย ทุกวันเวลาไปทำงาน ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหม กี้ก็จะบอกเสมอว่าเราทำได้ ยิ่งทำให้เรามีพลังมากขึ้นไปอีก ว่าหันมาเมื่อไหร่จะมีเขาอยู่ตรงนี้ เขาแกร่งเหมือนเพชร ที่จะมาเป็นกำลังใจให้เราไปตลอด ชายน้ำตารื้น วิกกี้ถึงกับโผกอด ด้วยความซาบซึ้ง หกปีที่แต่งงาน รวม สิบเอ็ด ปี ที่ยังหวานสุดๆชายบอกว่าอ่อนไหวทุกช่วงเวลาสำคัญในชีวิต จะร้องไห้หมด แต่ตอนลูกเกิดไม่ร้อง จนตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือเราไม่รักลูก ทั้งที่เรารอเขามาทั้งชีวิต ตอนแรกมันเกิดความเสียใจ ว่าทำไมถึงไม่ร้องไห้ จนไม่รู้อะไรมาสะกิด นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ถึงเพิ่งรู้ว่ารักเขามากๆ เพิ่งสัมผัสได้ตอนนั้น จนกี้มาก็ร้องไห้ไปด้วยกี้บอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าเขารักกี้กับลูกมาก ชาย วิกกี้ น้ำตาคลอกอดกันอีก ลองไปชมความอบอุ่นของครอบครัวนี้กันได้เลยล่ะค่ะ